เรียกว่ามีความคึกคักตื่นตัวเกิดขึ้นตั้งแต่ขั้นตอนของการรับ หีบบัตรอุปกรณ์บัตรเลือกตั้งเลยนะคะ ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ การจัดการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 ในรอบนี้ค่ะ ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ขั้นตอนด้านหลังที่เห็นอยู่นี้ค่ะ เป็นขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่นั้น อยู่ระหว่างการตรวจเช็คตรวจสอบนะคะว่าอุปกรณ์ที่จะนำไป กระจายยังหน่วยเลือกตั้งต่างๆ นั้น มีความพร้อมสมบูรณ์อย่างไรหรือไม่ค่ะ สำหรับการเลือกตั้งเขต 3 จังหวัดระยองนะคะ ที่ผ่านมาถ้าเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งใหญ่สสวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ 95,520 คนค่ะ จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ 122,663 คนนะคะ หน่วยเลือกตั้งมีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเฝ้าระวังเรื่องฟ้าฝนอย่างไรคะตอนนี้
หน่วยเลือกตั้งทั้งหมดนะคะ207หน่วยเป็นอำเภอแกลง178หน่วยค่ะอำเภอเขาชะเมา29หน่วยก็ฝากกบน.แต่ละหน่วยด้วยนะคะให้เฝ้าระวังเรื่องของฝนตกเนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะให้รอดูแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกคนให้สามารถลงคะแนนใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งของตัวเองได้อย่างเรียบร้อยด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็อำเภอแกลงและอำเภอเขาชะเมาพร้อมมากค่ะสำหรับการจัดการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะหน่วยเลือกตั้งที่ไหนเยอะที่สุดคะ
ค่ะก็จะเป็นเขตอบต.ทุ่งควายกินค่ะจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่ประมาณ 1,300 กว่าคนค่ะการนับคะแนนก็คือนับที่หน่วยเลือกตั้งค่ะนับคะแนนเสร็จก็นำผลคะแนนมาส่งมอบให้ที่อำเภอค่ะ เขตอำเภอแกลงก็มอบอำเภอแกลงค่ะเขตอำเภอเขาชะเมามอบให้ที่ว่าการอำเภอเขาชะเมาค่ะค่าคะแนนน่าถ้าอย่างไม่เป็นทางการนะคะน่าจะประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มก็น่าจะพอทราบคะแนนคร่าวๆค่ะเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณ60 หรือ 70% จากหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด ค่ะก็เชิญชวนประชาชนคนอำเภอแกลงและอำเภอเขาชะเมานะคะมาลงคะแนนเลือกผู้แทนที่เป็น ตัวแทนของพวกเรานะคะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆหน่อยเรา1เขต only one นะคะเขตเดียวของประเทศไทยค่ะที่จัดการเลือกตั้งในครั้งนี้